มีโทรมาแล้วนะครับ ก็ได้ทดสอบการโทรแล้วนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะเรียนสายคุณพิทยาค่ะ
ครับ ครับ ว่าไงครับ
จ้าพนักงานโทรจากซิกนาประกันภัยที่คุณพิทยาให้เกียรติถือประกันมะเร็งกับทางเราอะค่ะ
ครับ
พนักงานโทรมาประชาสัมพันธ์โครงการลูกค้าเราสักครู่หนึ่งอะค่ะคุยได้ไหมคะ
อ๋อ มันไม่ได้ครับ ทำงานอยู่ครับ <laughs> รีวิวสินค้าอยู่ครับ
ขอโทษด้วยค่ะไว้เดี๋ยวพนักงานติดต่อใหม่นะจ๊ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับAmazfit นะครับ GTR 2 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการสั่งซื้อไปใน Shopee นะครับ โดยที่นะครับ ร้านที่ผมสั่งไปนะครับ ชื่อร้าน เหยาปินนะครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นนะครับ มาดูราคากันครับ ราคาเต็มนะครับ ไอตัวที่ผมสั่งไปเนี่ย เป็นตัว GTR Sport นะครับ ราคานะครับ 5,599 บาทนะครับ แต่ว่าวันนั้นนะครับ ผมใช้คูปองไปนะครับ ส่วนลดต่างๆเนี่ยผมจ่ายไป 4,410 บาทนะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับ ก็ของมาส่งหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะกล่องให้ดูกันนะครับ เราไปแกะกันเลยนะครับ นะครับ นะครับ ก็ คาดว่าน่าจะเป็นฟิล์มนะครับ มีแถมฟิล์มให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว นาฬิกานะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ หน้ากล่องนะครับ เขียน Amazfit GTR 2 นะครับ ก็กล่อง ตัวนี้มีซีลด้วยนะครับ เริ่มจะ <laughs> ทำซีลแล้วนะครับ ปกติรุ่นอื่นที่ซื้อมานะครับ ไม่มีซีลพลาสติกแบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ใครซื้อมานะครับ ตรวจสอบนะครับว่าต้องมีซีลพลาสติกด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นๆนะครับก่อนที่เคยสั่งมานะครับ ไม่มีซีลพลาสติกนะครับ จะเป็นกล่องเปล่าๆนะครับ ถ้าท่านได้มานะครับ รอบนี้นะครับ ถ้าท่านได้มาแบบไม่มีซีลพลาสติกแบบนี้นะครับ แสดงว่าท่านอาจจะได้ ของนะครับ ที่เปิดใช้งานแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นซีลนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องมีซีลนะครับ นี่ครับกล่องในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวนาฬิกานะครับนี่นะครับ มีที่ชาร์จนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับก็จะมีคู่มือ น่าจะแค่ประมาณน่าจะคู่มืออย่างเดียวนะครับแค่นี้นะครับ ผมจะมีขีดสีแดงนะครับเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับอันนี้ปุ่ม select นะครับ ก็นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ก็สายก็เป็นแบบปลดล็อกเร็วเช่นเคยนะครับกดแล้วก็ปลดออกเลยนะครับ ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับ ข้างๆกับโค้งๆแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะบางนะครับ ไม่หนานะครับ แอปที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับก็คือ Zepp นะครับ ZEPP นะครับตัวนี้นะครับก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับกดปุ่มตรงที่มีขีดสีแดงนี่นะครับก็จะขึ้นสัญลักษณ์ Amazfit นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแอป Zepp รอไปเลยนะครับก็เปิดบลูทูธอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็มีขึ้นมานะครับมีภาษาให้เลือกนะครับ สำหรับที่ตัวเรือนนะครับ ก็แน่นอนครับเราเป็นคนไทยนะครับก็เลือกภาษาไทยนะครับ ก็จะมีให้สแกน QR code นะครับ ส่วนของแอป Zepp นะครับก็ให้ทำการล็อกอินนะครับบัญชีของAmazfit ให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่มอุปกรณ์ไปนะครับด้วยการกดบวกนะครับแล้วก็เลือกที่ นาฬิกานะครับ โอเคนะครับ ก็จะขออนุญาตต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการสแกนนะครับ QR code นะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็กำลังจับคู่นะครับ เรียบร้อยนะครับก็ขึ้นติ๊กเครื่องหมายถูกที่ตัว Smart Watch นะครับ เมื่อสวมใส่นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับนะครับสิ่งที่พัฒนามาจาก GTR 1นะครับ ตัวแรกครับที่เด่นๆเลยนะครับก็คือรับสายนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ที่ตัวแอปเนี่ยเราต้องเข้าไปตั้งค่าด้วยนะครับโทรผ่านนาฬิกาเนี่ยนะครับ เราต้องทำการนะครับเชื่อมต่อนะครับบลูทูธของตัว นาฬิกานะครับกับตัวสมาร์ทโฟนของเราด้วยนะครับ ก็ที่ตัวนาฬิกานะครับเราก็ต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเกิดใคร <laughs> นี่ทำให้ดูก่อนนะครับเกิดใครซื้อมาเดี๋ยวมันจะใช้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับการเชื่อมต่อเครือข่ายตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับบลูทูธตรงนี้นะครับเราก็ค้นหาอุปกรณ์นะครับ จะขึ้นมาเชื่อมต่อการโทรเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งข้อเสียนะครับผมมองว่าเป็นข้อเสียนะครับ ของตัว GTR 2 ตัวนี้นะครับคือ รับสายได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถโทรออกได้นะครับณวันนี้นะครับวันที่ 16 เดือน 1 นะครับ สามารถรับสายได้นะครับทำงานเหมือนคล้ายๆบลูทูธนะครับ ที่เราสามารถกดแล้วก็พูดคุยได้นะครับ แต่ไม่มีการ ไม่มีแผงหรือว่าไม่มีเบอร์อะไรให้เราสามารถโทรออกได้นะครับ ก็ รับสายได้เท่านั้นนะครับเด่นที่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ สามารถที่จะลงเพลงนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ หูฟังบลูทูธนะครับ ไปฟังได้เลยนะครับ ซึ่งรุ่นที่แล้วเนี่ยไม่มีการลงเพลงนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Zepp กันก่อนนะครับ เมื่อเปิดมาหน้าแอปพลิเคชัน Zepp นะครับ ก็จะมีเรื่องของ status ต่างๆนะครับของ ที่เชื่อมกับสมาร์ทวอทช์นะครับ ก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ วัดความเครียดนะครับ วัดได้นะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาด้วยนะครับ วัด SpO2 ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ Apple Watch Series 6 นะครับ ตอนนี้มาดูนะครับ วิธีการตั้งค่านาฬิกานะครับ ไปที่โปรไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวนาฬิกาของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ของฉันนะครับ ตรงนี้เขาก็จะแสดงเรื่องของ Watch Face นะครับ แล้วก็สถานะแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะครับ แต่อย่าไปเปลี่ยนเลยนะครับ ให้ปกติไปแล้วกันนะครับ เมนูแรกนะครับเป็นร้านค้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือWatch Face นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีเข้ามาขายกันบ้างแล้วนะครับ ก็สามารถกดเลือกลงได้แบบสบายๆเลยนะครับ ตอนนี้ แต่ว่า Watch Face ข้างนอกนะครับ ก็สามารถลงได้เช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวคงรีวิวในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ มันจะได้รวดเร็วหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองลงสักอันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ดกิจกรรม นะครับ ก็กด sync ได้เลยนะครับ เรามีแนะนำด้วยนะครับเรากด sync ปุ๊บ ครับก็เริ่ม sync ข้อมูลนะครับ ก็เป็นการลง Watch Face นะครับ จากแอปนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้าง ผมก็นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ผ่านบลูทูธนะครับ ก็พอนั้นเสร็จก็ต้องมาโหลดในนี้อีกนะครับ <laughs> เสีย2ต่อนะครับ โหลดในนั้นเสร็จแล้วมาโหลดในนี้ต่อนะครับ ดูนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็มาเรียบร้อยนะการเปลี่ยน Watch Face นะครับ ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ กดค้างที่หน้าจอนะครับ ก็จะมี Watch Face ให้เลือกนะครับ ซึ่งก็จะมีให้แก้ไขด้านล่างด้วยนะครับ ว่าจะเอาค่าอะไรนะครับ สามารถที่จะกำหนดได้นะครับการตั้งค่านะครับ ถัดมานะครับเป็นการแจ้งเตือนและข้อความแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็การแจ้งเตือนแอปนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับกำหนดได้นะครับว่า เราจะให้แจ้งเตือนแอปไหนบ้างนะครับ ก็สามารถเข้าไปจัดการนะครับ ติ๊กถูก ได้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มเนี่ยเราก็ติ๊กถูกไปนะครับ การตั้งแจ้งเตือนการนั่งนานนะครับ ก็ ให้เริ่มตอนไหนเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ สิ้นสุดตอนไหนนะครับ แล้วก็ไม่ให้แจ้งเตือนนะครับ <laughs> ช่วงไหนนะก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ ข้อความเข้านะครับ SMS นะครับ ก็จะตั้งการแจ้งเตือนข้อความนะครับในการเมื่อได้รับข้อความนะครับ ก็เปิดสั่นด้วยนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับจะเปิดไม่เปิดนะครับ ก็เรื่องของการแจ้งเตือนเป้าหมายนะครับ ก็จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับเผื่อเราทำได้ตามเป้าหมายเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เปิดให้มันแจ้งเตือนได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการตั้งค่าระบบสั่นนะครับ สั่นแรงสั่นเบาขนาดไหนนะครับ ถัดมานะครับเป็นการตรวจสอบสุขภาพนะครับ การตั้งค่าตัวนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของวิธีการตรวจจับนะครับอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ผมตั้งเป็นอัตโนมัติไว้นะครับ ความถี่ของการตรวจจับนะครับอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะให้วัดทุกกี่นาทีนะครับ ผมตั้ง 1 นาทีไว้นะครับ แล้วก็การตรวจจับกิจกรรมนะครับ การแจ้งเตือนอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย สามารถตั้งได้นะครับว่าหัวใจเต้นไปที่ความถี่เท่าไหร่นะครับ ให้มีการแจ้งเตือนครับก็ตั้งได้นะครับ การติดตามความเครียดตลอดทั้งวันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะตั้งติดตามความเครียดได้นะครับ ติดตามการหายใจขณะนอนหลับนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับที่เขาพัฒนาเป็นเบต้าขึ้นมานะครับถัดมานะครับเป็นการตั้งค่านาฬิกานะครับ ก็เป็นเรื่องของจอความสว่างของหน้าจอนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งในตัวสมาร์ทวอทช์ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของเสียงและการสั่นนะครับ เราสามารถกำหนดเสียงได้นะครับ เสียงในการแจ้งเตือนนะครับ ก็ปรับความดังของเสียงได้นะครับ ว่าจะเอาดังเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการแจ้งเตือนก็ตั้งที่ตัวนาฬิกาได้เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้เราจะเห็น ห <laughs> น้าจอมันใหญ่ดีนะครับ ตั้งง่ายนะครับ การล็อกไม่ได้สวมใส่ ก็มีสามารถ เลือกตั้งรหัสได้ด้วยนะครับ เมื่อเราไม่สวมใส่แล้วเนี่ย ใครก็เอาของเราไปไม่ได้นะครับ เราล็อกรหัสนะครับตำแหน่งของแบนนะครับ ก็เลือกได้นะครับว่าจะเลือกเป็นใส่ข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ คราวนี้ภาษาของระบบนะครับ ก็สามารถปรับที่นี่ได้เช่นกันนะครับ หรือจะไปเปลี่ยนที่ตัว Smart Watch ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใหญ่ดีนะครับ ดูง่ายนะครับถัดมานะครับเป็นการจัดการรายการแอปนะครับ แอปตัวนี้หมายถึงแอปใน Smart Watch นะครับอันนี้นะครับ ก็นี่นะครับเราตั้งไว้นี่นะครับ ก็จะไล่แบบนี้นะครับ เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะเอาอะไรขึ้นก่อนขึ้นหลังเราเลื่อนได้นะครับ สมมติอยากได้นาฬิกาปลุกขึ้นก่อนนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวต้องกดบันทึกก่อนนะครับ มันถึงจะเปลี่ยนนะครับ โอเคนะให้ดูใหม่นะครับ นี่ครับ นาฬิกาปลุกก็จะ เลื่อนตามที่เรากำหนดไว้นะครับก็เราสามารถ ตั้งได้นะครับมาดูความเร็วนะครับก็เร็วพอสมควรนะครับเบาเลยนะครับ ลื่นนะครับ ในส่วนของเพลงนะครับสามารถที่จะอัปโหลดนะครับ เพลง MP3 นะครับจากตัว สมาร์ทโฟนของเรานะครับ ขึ้นไปที่สมาร์ทวอทช์ได้นะครับอย่างตัวนี้นะครับก็ เราต้องการเพลงไหนนะครับเราก็ติ๊กไปนะครับ เราก็ติ๊กไปนะครับ สมมติเอาเพลงเดียวก่อนนะครับแล้วเราก็กดอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เชื่อมต่อนาฬิกาผ่าน Wi-Fi อ้าวมานะครับ มาแล้วนะครับดีกว่าหัวเว่ยนะครับ ในการลงเพลงนะครับเขาใช้การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับโอเค confirm นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ นี่ครับ กำลังส่งเพลงนะครับ การตั้งค่า Wi-Fi นะครับก็ให้เปิดนะครับ เปิด Wi-Fi นะครับอุปกรณ์ที่จะจับคู่นะครับก็จะเจอแบบนี้นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อนะครับคราวนี้ครับ เร็วนะครับนี่คือข้อดีของทาง ฝั่ง ของ Amazfit นะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ ก็จะมีโหลดเพลงขึ้นไปนะครับเราใช้ Wi-Fi ครับก็จะเร็วกว่าทางฝั่งของ Huawei ที่ใช้ระบบบลูทูธนะครับในการ เชื่อมต่อหรือว่าส่งอัปโหลดเพลงขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ใช้ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ก็จะเร็วกว่า นะครับนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ บลูทูธเนี่ยนานเลยนะครับ นะครับ Wi-Fi นะครับตอนนี้ก็จะขึ้น กำลังส่งเพลงมาอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็มาดูนะครับที่เพลงนะครับ มาดูนะครับ ครับคราวนี้ก็มีเพลงมาแล้วนะครับ ก็กดได้เลยนะครับก็มีลำโพงฟังได้เลยเช่นกันนะครับ แต่ว่าควรจะต่อด้วยหูฟังบลูทูธน่าจะดีกว่านะครับคราวนี้ครับมาดูนะครับเมื่อเราลงเพลงไปแล้วนะครับก็ต้อง อยากลบใช่ไหมครับลงแล้วก็อยากลบเนี่ยเข้ามาที่เพลงทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายการเพลงนะครับก็กดค้างนะครับที่รายการเพลงนะครับ ค้างแบบนี้นะครับก็ทำการ ติ๊กนะครับ ติ๊กแล้วเนี่ยก็จะมีรูปถังขยะขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการลบมันออกไปเลยนะครับ คุณต้องการลบเพลงที่เลือกนะครับ ก็ลบออกไปนะครับตอนนี้เพลงก็จะออกไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือเพลงเดียวแล้วนะครับ ก็คืออัปโหลดจากตัว สมาร์ทโฟนนะครับ แล้ว อยู่บนนี้ให้ลบที่สมาร์ทวอทนะครับ ส่วนของ Amazfit Watch นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเชื่อมต่อกับคอมได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ สายที่ USB ที่ให้มานะครับ มันต่อคอมไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีคนโทรเข้ามาครับ เดี๋ยวเราได้ลองของเลยนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ตอนนี้มีของมาส่งครับจอดรออยู่ปากซอยฮะ
โอเค เดี๋ยวออกไปครับ อากาศนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ เลือกเมืองได้นะครับจริงๆก็อ้างอิงจากตัวสมาร์ทโฟนของเรานี่แหละครับ แล้วก็เลือกเป็นจะเป็นองศาฟาเรนไฮต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ การแจ้งเตือนสภาพอากาศแบบพุธนะครับ ถัดมานะครับเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ สามารถที่จะบวกเพิ่มไปได้นะครับว่า เราจะให้ปลุกกี่โมงนะครับ เรื่องของกำหนดการนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่ม เรื่องของตารางนัดหมายอะไรลงไปได้นะครับ การค้นหานาฬิกานะครับแค่กดนะครับ ก็จะดังแบบนี้นะครับ เราก็จะหานาฬิกาเจอนะครับ กดไปเรื่อยนะครับจนหากว่าจะหาเจอ คราวนี้นะครับมาดูการใช้งานพื้นฐานที่ตัวสมาร์ทวอทนะครับ ก็รูดลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อดูเพื่อตั้งค่า widget ต่างๆนะครับ ก็มีไฟฉายนะครับ การล็อกอะไรต่างๆนะครับ ก็ไปกดดูนะครับ ไม่ยากอะไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ปัดจากล่างขึ้นบนนะครับ ก็เป็นการดูข้อความแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งเนี่ยมันใหญ่สะใจดีนะครับ คือดูได้ทั่วนะครับ มองดูได้ทั่วเลยนะครับ ก็จะแยกเป็นแอปไปนะครับ ที่มีการแจ้งเตือนนะครับ ก็ใหญ่ดีนะครับ มองได้ชัดเจนนะครับ เทียบกับของ Apple Watch นะ ให้ดูครับการลบข้อความนะครับ ก็ให้กดค้างนะครับ ก็จะขึ้นสัญลักษณ์ถังขยะแบบนี้มานะครับ ก็กดลบนะครับ ลบในที่นี้นะครับ จะลบแค่ในตัวการแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ในส่วนของสมาร์ทโฟนเนี่ย ข้อความนั้นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปัดหน้าจอนะครับ จากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการเข้า widget ต่างๆนะครับ ที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ ซึ่งก็ในส่วนตัวนี้เนี่ย อันนี้ของวัด heart rate นะครับ ก็จะมี ข้อมูลให้ดูด้วยนะครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นนะครับ เข้าไปแบบนี้เราก็เลื่อนดูข้อมูลได้อีกนะครับ อันนี้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็เล่นเพลงนะครับ ก็ นี่ก็เป็นสรุปนะครับคราวนี้มาดูปุ่ม2ปุ่มนี้ครับปุ่มบนนี้นะครับเป็นการเข้า เมนูนะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับเป็นการเข้าเมนูลัดนะครับซึ่งปุ่มนี้สามารถตั้งค่าได้นะครับ อันนี้เราตั้งเป็นตัวสปอร์ตไว้นะครับกดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีโหมดกีฬามาให้เลือกเลยนะครับ ก็สามารถแก้ไขรายการได้นะครับ มาดูที่เมนูการใช้งานกันสักหน่อยนะครับ ก็ PII นะครับ ก็ ข้อมูลเกี่ยวกับการ ออกกำลังกายนะครับส่วนบุคคลนะครับ ก็ อันที่2ครับเป็น heart rate นะครับเข้าไปดูหน่อยก็ได้นะครับก็เป็นเหมือนกับตัว widget เมื่อสักครู่นะครับที่เข้าให้ดูไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับการวัด SpO2 นะครับสามารถทำได้นะครับก็ เริ่มนะครับอยู่นิ่งๆนะครับ ก็วัดได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวไม่วัดแล้วครับวัดไปแล้วนะครับ การออกกำลังกายนะครับก็จะเป็น ตัวเมื่อสักครู่นะครับที่ทำให้ดูไปแล้วนะครับก็อยู่ในนี้ด้วยแต่เมื่อสักครู่เราเอาไว้ไว้ตรงเมนูลัดนะครับ การปลุกนะครับก็สามารถเพิ่ม ไปได้นะครับว่าจะให้ปลุกกี่โมงนะครับก็ว่ากันไปนะครับ กิจกรรมก็ กิจกรรมตัวนี้นะครับต้องเพิ่มที่ตัว จากตัวสมาร์ทโฟนนะครับทำให้ดูไปแล้วนะครับ การวัดความเครียดนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถตั้งค่าได้ในตัวสมาร์ทโฟนครับว่าให้วัดตลอดทั้งวันไหมนะครับก็ถ้าตลอดทั้งวันนะครับก็จะวัดตลอดทั้งวันนะครับอันนี้ของผมความเครียดอยู่ที่โอ้ เครียดเหมือนกันฮะ <laughs> มีระดับให้ดูนะครับ ถัดมานะครับเป้าหมายกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปรวมนะครับของกิจกรรมนะที่เราทำออกไปนะครับว่าเผาผลาญไปกี่แคลอรี่แล้วนะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นเพลงนะครับ แล้วก็สภาพอากาศนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ก็สีสันค่อนข้างสวยงามนะครับ เหตุการณ์นะครับก็ไม่มีเหตุการณ์ใดๆนะครับ วิดเจ็ต ก็มีเข็มทิศนะครับสำหรับ GTR 2 นะครับมีเข็มทิศให้แล้วนะครับ ถัดมานะครับก็เครื่องวัดความ กดอากาศนะครับ ความสูงแล้วก็ความกดอากาศด้วยนะครับ นี่ครับเท่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยอยู่ไปพร้อมกันเลยนะครับไม่ต้อง กดค้างนะครับอันนี้มีการจับสัญญาณนะครับ GPS ด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวจับเวลานะครับ ก็ นะครับสามารถจับเวลาได้นะครับแล้วก็ read เป็นแท็กได้เหมือนเช่นเคยครับที่เคย <laughs> ที่รุ่นที่ผ่านๆมานะครับก็จะมี read เป็นแท็กแบบนี้นะครับ พอกดหยุดนะครับเราก็กดล้างนะครับ แล้วก็มีการนับถอยหลังนะครับ ก็ ทำได้นะครับว่าให้นับถอยหลังเท่าไหร่นะครับ ถัดมาครับ เป็นการค้นหามือถือนะครับ นี่ครับค้นหา ก็หน้าจอก็จะสว่างขึ้นนะครับ คือทำให้หน้าจอมือถือสว่างขึ้นนะครับ ในการค้นหาเราจะได้เห็นว่าอ้อมือถือวางอยู่ตรงนี้ถัดมานะครับเป็นการตั้งค่านะครับก็เครือข่ายนะครับ ก็เรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็การปิดโหมดเครื่องบินนะครับ บลูทูธก็มีเชื่อมต่อเราเชื่อมต่ออะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าเราไม่เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวสมาร์ทโฟนครับ ก็ไม่สามารถรับสายได้นะครับ มีบลูทูธแยกมาต่างหากด้วยนะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับบลูทูธสำหรับฟังเพลงแล้วก็ต่อเชื่อมต่อตรงนี้เช่นกันนะครับ ความสว่างนะครับ หน้าจอนะครับ สามารถเลือกปรับได้นะครับ เป็นอัตโนมัติไม่อัตโนมัตินะครับ เปิดหน้าจอตอนไหนนะครับ สว่างเมื่อมีการแจ้งเตือนครับ สามารถตั้งได้นะครับ ก็ไปดูนะครับ เสียงและการสั่นนะครับ ก็นะครับมีให้ตั้งนะครับ ความชอบของผู้ใช้นะครับ ก็กดปุ่มไหนอะไรจะขึ้นก่อนนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ การตรวจสอบการออกกำลังกายนะครับ ตั้งในแอปก็ได้นะครับ หรือมาตั้งในสมาร์ทวอทช์ก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของระบบนะครับ ก็ มีอะไรมากนะครับระเบียบข้อบังคับนะครับ การ reboot นะครับ การตั้งค่า เป็นค่าโรงงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรื่องของการปิดนะครับ ต้องมาปิดที่ตรงนี้นะครับ มันไม่เหมือนของ Huawei นะครับ Huawei จะกดตรงนี้ค้างแล้วก็ปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้ทำไม่ได้นะครับ ต้องเข้าไปที่เมนูการตั้งค่านะครับเราทำการปิดนะครับ กดค้างแล้วนะครับ ไม่ปิดนะครับ ในส่วนของโหมดกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับ คงค้างกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคงไปทดสอบอีกทีนะครับ วันนี้แค่แกะกล่องนะครับ แล้วก็คุยกันวิธีการใช้งาน หลักๆที่เราต้องไปใช้กันแน่ๆนะครับ ก่อนนะครับ ก็ขอสรุปนะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากแกะกล่องนะครับ วันนี้นะครับ ซึ่งการทดลองใช้งานเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองอะไรมากนะครับ ก็ จากครั้งแรกนะครับ เอาครั้งแรกที่เห็นนะครับ เรื่องที่ประทับใจมีอะไรบ้างนะครับ ก็เรื่องของนี่ครับข้อความนะครับ การอ่านข้อความเนี่ยสามารถอ่านได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับข้อความแจ้งเตือนนะครับ เรื่องของการโทร เข้านะครับ คนโทรเข้ามาเราสามารถรับสายได้นะครับ ก็เสียงค่อนข้างชัดนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้ลองไปให้ดูแล้วนะครับ ก็เสียงค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าที่ ยังไม่ชอบก็คือมันยังโทรออกไม่ได้นะครับ ก็คือทำให้รับสายได้แล้วนะครับ ก็น่าจะทำโทรออกได้อีกสักนิดนึงนะครับ ก็จะดีมากขึ้นกว่านี้นะครับ กับเรทราคา 5,500 นะครับ ควรจะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของหน้าจอนะครับ สีสันนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมว่ามันสีสันก็สวยงามอยู่ เรื่องของหน้าจอครับจอโค้งนะครับ เดี๋ยวผมก็มีฟิล์มมาแล้วแหละครับ แต่ว่ายังไม่ลองติดนะครับ เดี๋ยวรีวิวติดให้ดูอีกทีนะครับว่าติดแล้วมันจะเป็นไงนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวนะครับก็คือเรื่องของการลงเพลงนะครับ ไปฟังได้นะครับ มีหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้มีลำโพงนะครับ เปิดฟังเลยก็ได้นะครับ หรือจะต่อกับบลูทูธก็ได้นะครับ ก็เรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็เป็นถ้าเราถ่ายโอนเรื่องของเพลงนะครับ จากสมาร์ทโฟนมาสมาร์ทวอทช์นะครับ ก็จะใช้ Wi-Fi นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งเร็วกว่าบลูทูธนะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็ได้เปรียบหัวเว่ยนิดหน่อยนะครับ อันนี้หัวเว่ยนะครับ นี่นะครับ <laughs> วางให้ดูเล่นๆก่อน เดี๋ยวไว้ทำเทียบให้ดูนะครับ อีกทีนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ จะหาเวลาทำให้นะครับ ก็ แล้วก็ความเบานะครับของตัวสมาร์ทวอทช์ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ราคาก็ทำให้กระเป๋าท่านเบาได้เช่นกันนะครับ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็มีคำถามอะไรก็ฝากทิ้งไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคง <laughs> รีวิวต่อใน EP หน้าต่อนะครับ เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคงรีวิวให้ฟังกันอีกทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ